มาครับทุกคนคลิปนี้นะครับก็อยู่ในหน้าเกมของ Dead Rails อีกแล้วนะครับ ก็เป็น EP ที่ 2 แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสอนทำ quest นะ ก็ EP แรกนะครับเล่นไปแล้วเราได้มา 100 บอลนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาซื้ออาชีพกันหน่อยดีกว่าทุกคน ก็อาชีพที่จะเลือกซื้อนะครับ ตอนนี้ชั่งใจอยู่ว่าจะเอาหมาป่าหรือว่า Survival หรือว่าเป็นตัว แวมไพร์ดีนะครับ ก็ แวมไพร์75 บอลใช่ไหม Survivor ก็ 75 บอลนะครับ แล้วก็ อาชีพหมาป่า เท่าไหร่วะ ฮะหมาป่า 50 บอลว่ะทุกคน เดี๋ยวเอาเป็น Survivor แล้วกันนะฮะอ่ะมา คลิปนี้เป็น Survivor เลยแล้วกันทุกคนมา ไม่กิฟเดี๋ยววะ <laughs> ใช้เดี๋ยววะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าทุกคนนะฮะคลิปนี้ขอสัก10ไลค์นะฮะฝากเป็นกำลังใจพี่นิดนึงแล้วกันทุกคนนะฮะมา ก็ quest แรกนะครับก็เป็น quest สำหรับสะสมอาวุธปืนทุกคนนะครับอาวุธปืนก็สามารถหาได้ตามร้าน sheriff นะครับแล้วก็ป้อมปราการทุกคนนะครับป้อมปราการก็ก่อนที่จะไปเก็บอาวุธในคลังปืนเนี่ยในคลังอาวุธเนี่ยนะครับเราก็ต้องเคลียร์พวกทหารยามก่อนนะฮะไอ้พวกพลทหารเนี่ยที่อยู่ในโรงนอนเนี่ย นะฮะพยายามเคลียร์ก่อนเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าเกมมันตึงๆนะ พวกทหารยามพวกซอมบี้พวกคาวบอยนะฮะรู้สึกว่าจะยิงแม่นขึ้นเยอะนะ รู้สึกว่าเกมมันตึงนะฮะเดี๋ยวมุดรูก่อนจะตุยนะฮะเกาะไม่มีด้วยนะสภาพ <laughs> โดนยิงหัวเม็ดเดียวเอ้านายพลมาจากไหน นะฮะตัวนี้ขายได้150วิ่งตามหลังมาเฉยเลยนะตัวนี้นะฮะเก็บกุญแจมาด้วยนะกุญแจไว้เปิดห้องปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่มีบอลอยู่ด้วยนะห้องนั้นนะฮะอ่ะสอยมันสอยมันสอยมันเนี่ยฮะ เก็บครบ20กระบอกนะครับก็จะเสร็จ quest ด้วยทุกคนนะอันนี้ได้มา6แล้วนะครับ ก็เก็บตาม sheriff ตามหมู่บ้านด้วยนะครับอาจจะมีสัก1กระบอก2กระบอกนะครับก็ ป้อมปราการเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีปืนเยอะนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับว่าจุดไหนอีกนะก็เดี๋ยว เคลียร์ตรงนี้ก่อนแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวจะเก็บบอลให้ดูด้วยนะฮะเพราะว่าบางคนบอกว่าพี่ครับ ประตูห้องนี้เปิดยังไงนี่ไงทุกคนมันต้องมีกุญแจนะฮะ บางคนจะเปิดประตูห้องนี้ไม่เป็นเลยนะฮะจะรู้อ่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะพี่มาทำให้ดูแล้วนะ ก็มาต่อมาปราสาทแวมไพร์ทุกคนนะฮะก็เป็นจุดที่แบบว่า มี อาวุธปืนนะครับเยอะพอสมควรจะบอกว่าเยอะที่สุดก็ไม่ใช่นะอันนี้มันแล้วแต่ว่ามันจะเอาออกมาให้เรากี่กระบอกทุกคนเนี่ยครับเจอ1 2 3 4กระบอกนะฮะในปราสาทแวมไพร์นะครับก็ไม่เยอะไม่น้อยนะครับต่อมาก็ ป้อมคาวบอยทุกคนก็คือจุด 78,000 เมตรนะฮะนี่นะฮะ ตามบ้านพวกนี้นะครับก็มีอาวุธเหมือนกันเห็นไหม ตรงป้อมคาวบอยทุกคนมีอาวุธปืนเหมือนกันนะฮะ ก็เก็บมาตามหมู่บ้านแล้วก็เก็บมาตามทางนะครับก็จะมีปราสาทแวมไพร์มีป้อมปราการแล้วก็มี ป้อม sheriff ใช่ไหมที่อยู่ตามหมู่บ้านนะครับก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ครบ20กระบอกแน่นอนทุกคนแล้วก็รวมปืนไฟฟ้าไปด้วยนะแต่ถ้าใครไม่ได้เก็บปืนไฟฟ้ามาก็เก็บปืนอื่นมาแล้วกันเห็นไหม quest เสร็จแล้วทุกคน15บอล3ดาวนะฮะปืน สะสมนะครับ quest สะสมอาวุธปืน20กระบอกนั่นเองอ่ะต่อมาครับก็คือ สังหารคาวบอยนะฮะ50ตัวในเกมเดียวก็คาวบอยก็มีอยู่ตามทางทั่วไปทุกคนนะฮะแล้วแต่ว่าเฮ้ย จะเจอมากเจอน้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาวบอยตามแคมป์คาวบอยตามทางนี่ไงเป็นไง สู้กับคาวบอยด้วยขวานนะฮะ <laughs> แล้วทะลึ่งแบบว่าอย่างเอาอย่างตึงนะฮะดูดิ สับคาวบอยด้วยขวานนะฮะคาวบอยถือปืนแล้วกลัวที่ไหนไม่กลัวอยู่แล้วบ่ยั่นอยู่แล้ว รู้จักขวานซิ่งรู้จักขวานซิ่งป่ะไอ้น้อง ดูมาดิเอากระโดดขึ้นมาไปทำไมอ่ะพี่ชายมานี่ลงมาลงมาไอเราก็เกือบตุยเหมือนกันละวะ <laughs> สู้กับคาวบอยเกือบตุยเหมือนกันนะฮะคาวบอย 4-5 ตัวทุกคน อ่ะแล้วก็จุดต่อไปนะครับที่เจอคาวบอยเยอะๆก็แน่นอนอยู่แล้วฮะต้องเป็นป้อมคาวบอย <laughs> เป็นจุดที่เจอคาวบอยเยอะๆนะครับเราจะสังหารคาวบอยครบ50ตัวเนี่ยก็ มาจบที่ป้อมคาวบอยพอดีนะฮะบางคนคือแบบว่าเจอคาวบอยตามทางไม่เยอะใช่ไหม เพราะว่าเกมเนี่ยที่อัดคลิปทำ quest นะครับก็ เจอคาวบอยตามทางเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่เจอแคมป์คาวบอยเลยทุกคนก็คิดว่าจะไม่เสร็จแล้วนะฮะ quest นี้ก็ มาจบจนได้ทุกคนเพราะว่า ในป้อมคาวบอยก็มีหลายตัวอยู่ใช่ไหมพอเราเปิดสะพานนะก่อนที่มันจะเรียกนิโคลัสเนี่ยมันก็ได้คาวบอยมาเพิ่มใช่ไหมก็จบเสร็จพอดีนะฮะ quest นี้ เห็นไหม ยิงชิวๆวะ50ตัวจะไปไหน เฮ้ยตรงนี้ปะ เหมือนเห็นหัวอยู่นะ มันไม่ยิงทะลุว่ะต้องลงมายิง เนี่ยฮะประมาณนี้เลยทุกคน quest นี้ง่ายๆฮะ เป็นไง ง่ายปะ แล้วก็เนี่ยฮะหน้าหมู่บ้านพอเราคุยกับสะพานแล้วใช่ไหมมันก็จะมีหน้าหมู่บ้านอีกนะครับพวกคาวบอยพวกนี้คือแบบมันนับหมดทุกคนมันนับหมดนะฮะ บางทีเราอาจจะเห็นพวกคาวบอยไม่ถูกกันใช่ไหม <laughs> แต่ว่ามันนับเป็นพวกเดียวกันนะ พวกนอกกฎหมายนั่นเองทุกคน เนี่ยฮะ ง่ายๆเห็นไหม เนี่ยฮะ quest สังหารคาวบอยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ 50 kill นะครับ ได้มา 15 แดงกับ 3 ดาวทุกคน ต่อมานะครับ อันนี้คือ quest ลับทุกคน บางคนไม่รู้นะฮะ ก็เลยไม่ได้ทำ ก็มาที่ตึกแดงนะฮะ มาที่ตึกแดงแล้วก็ มาเก็บตัวนี้ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ นี่ฮะ ตัวนี้ฮะ ไอตัวนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวกลับไปที่รถไฟแล้วกันนะฮะ ทำยังไง มา จริงๆมันไม่จำเป็นต้องใช้ปืนไฟฟ้ายิงนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวรอบนี้น่าจะเอา Holy Water นะครับ สัก 10 ขวดน่าจะพอนะ 4 4 4 อะไรวะ มันระเบิดทีเท่าไหร่ 4 ครั้ง 5 ครั้งใช่ไหม อ่ะ เรามี Holy Water อยู่ 10 ขวดทุกคน อ่ะ เนี่ยฮะ 10 ขวดนะฮะ เดี๋ยวจับมาปาทีละขวดเลย 1 ขวดมันเรียกฟ้าผ่าเท่าไหร่ ได้5 ครั้งหรือ 4 ครั้ง เนี่ยฮะ 1 2 3 4 5 เนี่ยฮะ ก็ใช้ Holy Water ปาเอาก็ได้นะ ถ้าใครไม่มีแบบ ใครไม่มีปืนไฟฟ้านะฮะ ปาไปเห็นไหม ได้เหมือนกันครับ เรียกสายฟ้าฟาดมาลงแบบนี้เลยทุกคน เอาสายล่อฟ้านะฮะ ไปปักใกล้ๆกับไอ้แท่นกลมๆอ่ะ ที่เราเก็บมาจากตึกแดงอ่ะนะฮะ แล้วก็ปาแบบนี้เลยฮะ แบบนี้เหลือประตูมิติมันเปิดเองนะฮะ บางคนยังไม่รู้เลยนะฮะ ก็เลยแบบว่า มีคลิปสอนทำทุกเควกแล้วกันนะฮะ อันนี้ก็ยังทำไม่หมดเลยทุกคน เนี่ยฮะ พาไปดิ พาไปดิ ฟ้าผ่าช่วงฝนตก ตอนนี้ก็เก็บสะสมพวกคาวบอยด้วยนะเนี่ย <laughs> คาวบอยเต็มรถไฟอ่ะ <laughs> อ่าฮะ ปาไป ปาไป น่าจะใกล้หมดแล้วนะ ปกติมันเป็นเปลวเพลิงไง ตอนนี้มันเปลี่ยนนะ ผ่าไปผ่ามาเราสามารถเก็บน้ำฟ้าผ่าได้ด้วยเห็นไหม ไอ้สีชมพูชมพูเมื่อกี้อะทุกคน เวลาฟ้ามันผ่ามาเห็นไหม เราสามารถเอาขวดเปล่าไปเก็บได้ด้วยนะ อ่ะ ปาไปอีกนะ ยังไม่มาอีกเหรอ มาไหมเนี่ย กลัวไม่พอจังเลย ถ้าไม่พอนะฮะ เพื่อนๆสามารถเก็บไปเก็บเพิ่มได้นะ ตุนไว้สัก 11 ขวด 12 ขวดนะ แล้วก็ปาไปเรื่อยๆแบบนี้ฮะ เดี๋ยวประตูมิติมันเปิดออกเองทุกคน เฮ้ย ไม่เปิดเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เที่ยง หมดว่ะทุกคนไม่เปิด อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาปืนสายฟ้าก่อนแล้วกันนะฮะ มา ได้มาแล้วทุกคน ปืนไฟฟ้านะฮะ ปืนสายฟ้า ปืนไฟฟ้านั่นเองนี่ มา เดี๋ยวกลับเมืองไปยิงเลยนะฮะ เดี๋ยวกลับเมืองไปยิงเลย มา เดินทางมาถึงเมืองแล้วฮะจังหวะนี้มาเดี๋ยวเรามาเปิดประตูมิติกันเลยนะฮะ รอบเมื่อกี้เราเก็บมาน้อยอ่ะเปี้ยงเอ้ย เนี่ยฮะได้50บอลกับอีก15ดาวทุกคน ก็คือแบบว่าถ้าเราไม่พลาดนะคือแบบถ้าเราเก็บมาสัก11ขวด12ขวดเราก็ไม่ต้องถึงปืนไฟฟ้าแล้วไงจังหวะนี้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนนะฮะสำหรับเควกในคลิปนี้นะฮะใครยังไม่ทำก็ จัดปุยลุยไปทุกคนไว้เจอกันครับบาย